Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
ต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารักมากๆเลยค่ะสำหรับครอบครัวของชมพู่อารยาและก็น็อตวิสรุตค่ะ ที่มีบรรดาลูกๆที่น่ารักอย่างน้องสายฟ้าน้องพายุแล้วก็น้องแอบิเกลค่ะ และอีกหนึ่งคนสำคัญของครอบครัวนี้นะคะ นั่นก็คือป้าเจี๊ยบค่ะ ที่เป็นพี่เลี้ยงมาตั้งแต่แม่ชมพู่แล้วก็มาทางด้านรุ่นลูกๆอีกค่ะ และล่าสุดก็เป็นวันคล้ายวันเกิดของป้าเจี๊ยบนะคะ ทางด้านแม่ชมพู่ก็ได้มีการยกเค้กไปเซอร์ไพรส์ birthday ให้กับป้าเจี๊ยบค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยว่า moment ดังกล่าวนั้นน่ารักมากๆค่ะ จะอบอุ่นขนาดไหนเดี๋ยวเราไปติดตามชมจากคลิปนี้กันเลยค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่หลายๆคนต่างก็อิจฉาค่ะสำหรับครอบครัวของชมพู่อารยาและก็น็อตวิสรุตนะคะ หลังจากที่ทั้งคู่ได้แต่งงานกันก็ต้องบอกเลยว่าตอนนี้ชมพู่ก็ชีวิตดุจเจ้าหญิงในนิยายเลยก็ว่าได้ค่ะ โดยปัจจุบันนะคะทางด้านชมพู่และก็น็อตมีทายาทด้วยกันทั้งสามคนค่ะ ได้แก่น้องสายฟ้า น้องพายุ และก็น้องแอบิเกล ซึ่งต้องบอกเลยว่านอกเหนือจากแฟนคลับของคุณแม่แล้วนะคะ ตอนนี้บรรดาพี่ป้าน้าอาก็ได้เทใจไปให้กับลูกๆทั้งสามคนของชมพู่อารยากันหมดเลยค่ะ เรียกได้ว่าคุณแม่หายไปไม่ออกมาอัปเดตภาพให้ก็จะต้องมีชาวเน็ตเข้าไปทวงถามเฝ้ารอดูรูปของลูกๆทุกวันค่ะ และต้องบอกเลยนะคะว่าทางด้านชมพู่อารยานั้นจะเลี้ยงลูกเองเป็นส่วนใหญ่ค่ะ ถึงแม้ว่าจะมีพี่เลี้ยงด้วยนะคะ แต่ก็จะอยู่กับลูกๆตลอดค่ะ และก็จะเห็นภาพที่ทางด้านชมพู่อารยานั้นกระเตงลูกๆไปทำงานด้วย ตั้งแต่น้องแอบิเกลเพิ่งคลอดได้ไม่กี่เดือนค่ะ ทางด้านชมพู่อารยาก็ได้พาไปทำงานด้วยค่ะ โดยก็มีอีกหนึ่งคนสำคัญของครอบครัวนี้นะคะ นั่นก็คือป้าเจี๊ยบค่ะ ที่เป็นพี่เลี้ยงและคอยติดตามไปด้วยตลอดค่ะ โดยต้องบอกเลยนะคะว่าป้าเจี๊ยบเป็นเสมือนอีกหนึ่งบุคคลสำคัญในครอบครัวของชมพู่อารยาและน็อตวิสรุตค่ะ ที่ไม่ว่าจะไปที่ไหนนะคะ ก็จะเห็นป้าเจี๊ยบไปกับครอบครัวนี้เสมอค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการไปทำงานหรือว่าไปเที่ยวต่างประเทศนะคะ ก็ต้องบอกเลยว่าป้าเจี๊ยบจะติดตามไปด้วยเสมอค่ะ และต้องบอกเลยว่าหลายๆคนก็เป็นแฟนคลับป้าเจี๊ยบเช่นกันนะคะ เพราะว่าแฟชั่นการแต่งตัวนั้นต้องบอกเลยว่าได้ชมพู่อารยามาแบบเต็มๆค่ะ ล่าสุดนะคะ เป็นวันคล้ายวันเกิดของป้าเจี๊ยบค่ะ พี่เลี้ยงที่คอยดูแลลูกๆทั้งสามคนนะคะ ซึ่งงานนี้ทางด้านชมพู่ก็เลยได้ยกเค้กไป birthday ป้าเจี๊ยบค่ะ โดยทางด้านป้าเจี๊ยบก็กำลังอุ้มน้องแอบิเกลอยู่นะคะ ซึ่งก็จะได้เห็น moment น่ารักน่ารักที่น้องแอบิเกลได้ช่วยป้าเจี๊ยบเป่าเทียนด้วยค่ะ แถมงานนี้นะคะ น้องแอบิเกลก็ยังได้หอมแก้มป้าเจี๊ยบอีกค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าชมพู่อารยานะคะ ไม่เคยลืมวันเกิดของป้าเจี๊ยบเลย แล้วก็จะมีการเซอร์ไพรส์แบบนี้ทุกๆปีค่ะ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารัก และก็ไม่ลืมอีกหนึ่งคนสำคัญของบ้านค่ะ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy Happy birthday to
อ่ะป้าเจี๊ยบครับ
แก้วเป่าแล้วแก้วเป่าแล้ว
เป่าเป่าเป่า ปู แรงแรง หอมแก้มป้าเจี๊ยบเร็วหอมแก้มป้าเจี๊ยบ
หอมแก้มป้าเจี๊ยบแล้ว
รัก